TOYOTA YARIS ATIVE 1.2E ปี 2019 นะครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ 438,000 บาทครับ ขับฟรี 90 วันด้วยนะฮะ ดอกเบี้ยถูกสุดๆ 2.79%เท่านั้น พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยทีเดียวนะครับ เผื่อว่าใครสนใจหาอยู่ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ เจอกับผมเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศกันอีกนะครับ กับรถสวยขายถูก by ศิลานะครับ วันนี้มีรถเก๋งนะฮะ YARIS ATIVE ตัวล่าสุด ปีล่าสุดกันเลยทีเดียวนะครับ เผื่อว่าใครสนใจรถสวยราคาถูกไม่ควรพลาดคันนี้ครับ
ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นนะครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานกว่า 30 ปี มีรถมือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่า 100 คัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ 100% หากซื้อไปแล้วตรวจพบว่าเป็นรถอุบัติเหตุ ทางร้านยินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาท ศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพ รถสวย 5 ดาวทุกคัน ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น กูสเปคชั่น ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง สภาพภายนอก ภายใน เครื่องยนต์ และระบบไฟฟ้าเบื้องต้น
มาฮะวันนี้ผมพามาดู YARIS ATIVE แต่งครบแต่งสวยคันนี้ด้วยกันนะฮะมาด้วยสีขาวสวยงามมากๆนะครับ มาตรฐานเช่นเดิมครับของเราครับกับ กูสเปคชั่นนะฮะ ในการตรวจสอบมาตรฐานนะฮะรถโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ 100% นะครับทุกท่านสบายใจได้ ซื้อไปใช้แบบสบายใจหายห่วงนะคันนี้นะครับเป็น YARIS ATIVE นะครับ 1.2e นะครับเกียร์ออโต้นะครับปี 2019 นะมาด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแล้วก็แม็กแต่งมาแล้วด้วยนะครับ ไม่ต้องแต่งเสริมเติมหล่ออะไรอีกแล้ว ซื้อไปขับไปใช้ เติมน้ำมันอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะฮะคันนี้มาด้วยไฟหน้าโฉบเฉี่ยวสวยเลยทีเดียวนะครับผม นี่หน้าใหม่โฉมใหม่ครับ มาดูรอบคันด้วยกันนะ คันนี้ต้องบอกว่าสีเดิมนะครับคันนี้สีเดิมทุกอย่างนะครับ สวย เนี่ยชุด มือครอบก็แต่งมาให้แล้วนะครับ เหลือขัดสีเท่านั้นเองนะครับผมก็สามารถส่งได้เลยนะครับคันนี้นะ นี่ ชุดแต่งสวยงามครับ เป็น YARIS ATIVE ตัวโฉมล่าสุดเลยนะครับ โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะฮะปี 19 ปี 20นะคือโฉมนี้เลยนะครับ สวยมากๆนะฮะสปอยเลอร์หลัง ทุกอย่างครบกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะ ชุดแต่งก็เข้าทรงเข้ารูปอะไรกันดีเหลือเกินนะครับกับ YARIS ATIVE 1.2e ปี 2019 คันนี้นะครับมาชมภายในกันหน่อยนะฮะ ชมภายนอกแล้วก็ชมภายในด้วยกันนะครับ ร้านผมตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมนี่คันนี้ผมติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันแล้วด้วยนะครับนี่ร่องรอยการติดฟิล์มยังอยู่เลยนะครับ นะมีติดฟิล์มใหม่รอบคันไปแล้วนะครับภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะตัดด้วยลายสีน้ำเงินเล็กน้อยนะครับ นะ เพดานต่างๆสะอาดสวยแน่นอนนะครับคันนี้นะ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับ 1.2e นะครับ คันนี้ เบาะผ้านะครับ ต้องบอกว่าสวยงามนะฮะ รับประกันนะฮะรถนะครับโครงสร้างเดิมทุกอย่างเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ 100% นะครับผม สวยๆครับ พวงมาลัยก็ยังไม่ลอกยังไม่ถลอกอะไรเลยนะครับ นี่ มาดูกันแบบผ่านๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราดูกันอีกทีหนึ่ง มาด้วยกุญแจดอกเดียวนะครับชุดไอตัวนี้นะครับต้องไปทำเองนะครับทำเพิ่มอีกต่างหากนะครับผมอ่ะ มาอยู่ภายในกันก่อนฮะ นี่ ภายในสวยครับมาด้วย หน้าจอแบบเขาเรียกว่า ทรงสปอร์ตนะครับเลขไมล์ครับ 33,500 200 นะไม่ใช่สิ33,528 กิโลเมตรอะไรของผมเนี่ยนะครับน่าสวยเลยทีเดียวนะครับไมล์น้อยด้วยนะครับ ยังมีรับประกันศูนย์นะฮะ นะ1 ปี 100,000 กิโลเมตร3 ปี 100,000 กิโลเมตรนะครับซ่อมศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศได้นะครับแต่ว่าหากซื้อกับ ธนชาตินะครับก็มีประกันเพิ่มอีกต่างหากนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับสามารถโทรเข้าโทรออกได้นะฮะแล้วก็ เล่นพวงมาลัยจากตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นปุ่ม control นะครับ หน้าจอมาแบบธรรมดานะครับ คันนี้มีบลูทูธไหมนะครับนี่คันนี้มีบลูทูธด้วยนะครับ AM FM นะครับ AUX นะครับ USB นะฮะ นี่นะครับคันนี้นะ ครบเลยทีเดียวนะครับเสียงก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้นะครับ นะมาด้วยนะฮะ แอร์นะครับแบบ ออโต้นะครับหรือจะปรับ manual ก็ได้แล้วแต่เรานะครับเราจะปรับยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะครับ นะ วันนี้ผมไม่ได้สตาร์ทให้ดูนะ เพราะว่าแบตมันเสื่อมนะครับ <laughs> คันนี้ได้ยางใหม่แบตใหม่นะฮะแจ้งเลยนะครับนะ นี่ที่วางของอะไร กว้างเลยทีเดียวนะครับ เป็นแบบเกียร์ออโต้นะฮะเกียร์ออโต้ทรงสวยเลยทีเดียวสามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้ S นะครับแต่ก็เป็นเกียร์ low ได้นะครับ ต้องบอกว่าสวยสมบูรณ์มากๆนะฮะมีไฟ 12 โวลต์ 120 วัตต์ให้ด้วยนะครับมีช่องเก็บของตรงนี้นะครับ มีช่องเก็บของตรงนี้นะฮะ นะคอนโซลก็มาด้วยสีดำตัดด้วยสี เงินนะครับสวยเท่เลยทีเดียวนะครับคอนโซลทุกอย่างสวยนะครับ กระจกนะฮะก็แบบพับได้นะครับพับเก็บได้นะฮะ ชุบนะครับก็แถมยังมีไฟนะเลี้ยวที่นะครับประตูด้วยนะครับไอ้กระจกนะไม่ประตูนะฮะ นะก็เป็นออโต้ทั้ง4เป็นกระจกออโต้ทั้ง4บานนะครับตรงนี้ก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับผม โอเคนะฮะสวยมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูภายนอกกันหน่อยนะฮะ นะอย่างที่ผมบอกนะคันนี้สวยนะครับ สวยมากๆนะครับ รับประกันนะฮะโครงสร้างเดิมอะไรเดิมๆนะครับ นะ <laughs> โทษครับ นะรับประกันเดิมๆนะครับคันนี้ นี่ นะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ 100% ครับ นะหมุดโรงงานทุกอย่างนะครับยังอยู่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าคันนี้เนี่ยไม่มีการ ทำอะไรเลยนะครับ คุณลูกค้าซื้อไปผมขัดสีให้ล้างให้จบเลยนะครับ น็อตเดิมนะฮะน็อตเดิมอะไรเดิมนะครับ ไม่มีขยับไม่มีขันแน่นอนนะครับผมนะ ต้องบอกว่าสวยก็ดูดีอีกคันหนึ่งนะครับ นะร้านเรานะครับบอกแล้วว่าเราขายรถสวยราคาถูกนะครับซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับ YARIS ATIV คันนี้นะครับ วันนี้ลืมเอาเครื่องมือวัดสีมานะฮะแต่ว่าคันนี้นะตั้งแต่เข้ามานะครับก็เห็นเลยครับว่าสีเดิมนะครับสวยนะฮะสีเดิมสวยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดต่างๆด้วยกันนะกับภายในห้องเครื่องนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยขันนะ ไม่มีรอยขันนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ เดิมไม่มีรอยขันนะครับนี่ นะ ซูมกันเห็นๆครับ นะโครงสร้างทุกอย่างนะครับรับประกันได้เลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ นะคันนี้ได้แบตใหม่นะฮะแบตใหม่นะ ยาง นี่ผมเปลี่ยนไปใหม่แล้วนะครับนี่ยางผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ สบายใจครับซื้อคันนี้ไปนะฮะ เครื่องยนต์นะครับจุด mark โรงงานต่างๆก็ยังอยู่นะครับ จุด mark ต่างๆจากโรงงานก็ยังอยู่เลย หายห่วงครับผม นะโอเคครับทุกท่านนะหากสนใจคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับผม 0614744451 หรือ LINE นะครับ RZ444 นะครับกับ TOYOTA YARIS ATIV 1.2 E ปี 2019 คันนี้สวยเดิมแต่งครบนะครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับดอกเบี้ยถูกสุดนะครับ 2.79% เท่านั้นเครดิตดีๆฟรีดาวน์นะครับผมก็รับดอกเบี้ยถูกๆไปเลยนะครับแล้วก็พร้อมกับฟรีอีก 90 วันกันเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ